แค่จะลงไปเอาสายชาร์จแบตแต่กลับเจอดี เรื่องราวสุดระทึกของหนุ่ม first jobber กับค่ำคืนที่ไม่คาดฝันในหอพักใหม่ ใหม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศุกร์สรรค์คืนหลอน อี พี ที่ห้า วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของหอพักแห่งหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นทำให้มีคนเสียชีวิต และผู้ที่ต้องประสบพบเจอกับเรื่องราวนี้ ผมขอสมมุติชื่อว่าคุณ เอ คุณ เอ เป็น first jobber ครับ เขาเพิ่งเรียนจบได้ไม่กี่เดือน และเขาก็ได้ทำงานในจังหวัดบ้านเกิดของเขาที่ภาคอีสาน ที่ทำงานของเขาค่อนข้างห่างจากบ้าน ทำให้เขาต้องหาหอพักเพื่อประหยัดเวลาเดินทาง ในช่วงที่เขากำลังหาหออยู่นั่นเอง รุ่นพี่ที่ทำงานก็ได้แนะนำหอพักที่รุ่นพี่อยู่ให้ บอกว่ามันเพิ่งมีห้องว่าง แล้วก็อยู่ใกล้ที่ทำงาน แถมคนส่วนใหญ่ในออฟฟิศเราก็อยู่แถวนั้นด้วย เมื่อได้ยินอย่างนั้น พอเลิกงาน เขาก็ได้ไปดูหอพักพร้อมกับรุ่นพี่ หอพักที่รุ่นพี่อยู่มีทั้งหมด แปด ชั้น ซึ่งรุ่นพี่เขาอยู่ที่ชั้น แปด และห้องว่างที่เขามาดูอยู่ชั้นที่สอง เขาเนี่ยพอได้มาดูห้องแล้วก็รู้สึกว่าชอบในทันที ห้องมันไม่ได้เก่ามาก ซอยที่เข้ามาก็ไม่ได้เปี่ยว มีร้านอาหารร้านสะดวกซื้อครบครัน แล้วก็ใกล้ที่ทำงานมาก เพราะเดินไปไม่กี่นาทีก็ถึงที่ทำงานของเขาแล้ว เขาเลยตกลงเช่าอยู่ที่นี่เลย หลังจากนั้นเขาก็ขนของย้ายเข้ามา แล้วก็ไม่มีอะไรครับ เขาก็ใช้ชีวิตไปทำงาน กลับมานอน ไม่มีเรื่องแปลกๆ หรือเรื่องผิดปกติอะไร หลังจากย้ายเข้ามาอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ รุ่นพี่ที่ออฟฟิศก็ได้ชวนเขาไปสังสรรค์ ซึ่งก็ไม่ได้ไปไกล ก็ไปแต่หอพักของพวกเขา พวกเขาก็กินดื่มกันไป จนใกล้ได้เวลาปิดร้าน รุ่นพี่ที่อยู่หอเดียวกับคุณเอเนี่ย ก็ได้ชักชวนคนอื่นๆ ให้ไปต่อที่ห้อง เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุด เลยอยากจะกินต่อให้เต็มที่ คนที่ไปต่อรวมคุณเอรุ่นพี่ด้วย มีด้วยกันหกคน หลังจากร้านปิด พวกเขาก็ย้ายกันไปกินต่อที่ห้องของรุ่นพี่คนนี้ พวกเขาก็กินดื่มกันไป จนเวลาตีสองกว่าๆ ในตอนนั้น คุณเอเพิ่งเห็นว่าแบตโทรศัพท์ของเขากำลังจะหมด เลยได้ขอยืมสายชาร์จแบตจากพวกรุ่นพี่ แต่ว่าก็ดันไม่มีใครมีเลย เพราะว่าคุณเอเขาใช้ iPhone ที่เป็นสาย Lightning รุ่นพี่คนที่ใช้ iPhone เหมือนกัน ก็ดันไม่ได้เอาสายชาร์จแบตมาอีก พวกรุ่นพี่เลยคะยั้นคะยอให้คุณเอลงไปเอาสายชาร์จแบตในห้องของตัวเองที่ชั้นสอง คุณเอก็ทำอะไรไม่ได้ครับ โทรศัพท์ของตัวเองก็แบตจะหมด แล้วก็ไม่อยากให้เครื่องมันดับ เลยต้องลงไปเอาที่ห้องตัวเอง เขาลุกเดินออกไปจากห้องที่กำลังสนุกสนาน และเมื่อเขาปิดประตูลง มันเหมือนกับว่าเขาหลุดมาอีกโลกหนึ่งเลย เสียงทุกอย่างเงียบไปหมด ทางเดินมีไฟสลัวสลัวและบรรยากาศที่เงียบราวกับว่าทั้งชั้นไม่มีคนอยู่ เขาเดินตรงไปที่ลิฟต์ และเห็นว่าตอนนี้ลิฟต์อยู่ที่ชั้นหนึ่ง เขากดลิฟต์และยืนรอตามปกติ แต่จู่ๆไฟหน้าลิฟต์ก็กระพริบทีๆติดๆดับๆอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งลิฟต์ขึ้นมาถึงที่ชั้นแปด เขาเข้าไปในลิฟต์และกดไปที่ชั้นสอง ลิฟต์ลงไปตามปกติครับ จนกระทั่งลิฟต์มันไปหยุดอยู่ที่ชั้นห้า ประตูของลิฟต์เปิดออก แต่ว่ามันกลับไม่มีใครอยู่เลย แถมทั้งชั้นยังมืดสนิทเหมือนไม่มีใครอยู่ เอที่เห็นอย่างนั้นเลยกดปิดประตูลิฟต์ แต่ประตูที่กำลังจะปิดกลับเด้งออก ราวกับว่ามีใครบางคนยืนขวางประตูอยู่ ทั้งที่มันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย คุณเอลองกดปิดประตูอีกที คราวนี้ประตูปิดได้ปกติ เมื่อประตูลิฟต์ปิดแล้ว ลิฟต์ก็ค่อยๆลงไปที่ชั้นล่าง แต่ว่าลิฟต์มันกลับไม่หยุดอยู่ที่ชั้นที่สอง มันกลับลงไปที่ชั้นที่หนึ่งเลย ประตูลิฟต์เปิดขึ้นอีกครั้ง บรรยากาศข้างนอกดูเป็นปกติ คุณเอยังมองเห็นพี่รปภที่นั่งหันหลังอยู่ตรงทางเข้าหอพักอยู่ เขาเลยกดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้นสองอีกครั้ง เพราะคิดว่าลิฟต์มันอาจจะทำงานผิดพลาด ไม่นานลิฟต์ก็ขึ้นไปที่ชั้นสอง และประตูลิฟต์ก็เปิดขึ้น ขณะนั้นคุณเอเนี่ยลุ้นตัวเกร็งเลย ว่าจะมีอะไรผิดปกติอีกหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อประตูเปิดแล้ว เขาก็โล่งใจ เพราะว่าภาพที่เห็นตรงหน้าคือทางเดินของชั้นที่สองที่เขาคุ้นเคย เขารีบวิ่งตรงไปที่ห้องของตัวเอง เมื่อเปิดประตูเข้าห้องไป เขาตั้งสติอยู่สักพัก เขาหาสายชาร์จและเอามันใส่กระเป๋า และเตรียมตัวจะกลับไปห้องของรุ่นพี่ ในจังหวะที่เขาจะเปิดประตูออกไป แต่ว่าเขาก็เปิดมันไม่ได้ เขาลองบิดลูกบิดประตูอีกที แต่ว่ามันก็เปิดไม่ได้อยู่ดี ราวกับว่าลูกบิดมันติดอะไรสักอย่างอยู่ เขาพยายามอยู่นาน แต่ก็เปิดมันไม่ได้ ในตอนนั้นที่เขากำลังคิดว่าจะทำยังไงดี เขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขามีเบอร์พี่รปภอยู่ เขาเลยว่าจะโทรหาพี่รปภข้างล่างให้มาช่วยเปิดให้หน่อย เขากำลังเลื่อนหาเบอร์โทรศัพท์ ในจังหวะนั้นเอง ไฟในห้องก็ดับวูบลง ในตอนที่ไฟดับลง เขารู้สึกว่าบรรยากาศรอบตัวมันเปลี่ยนไป อากาศมันเริ่มเย็นขึ้นแปลกๆ เขาเนี่ยมองอะไรไม่เห็นอยู่พักหนึ่ง จนเขากดเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์ เพื่อที่จะเดินไปเช็คคัทเอาท์ แต่เมื่อไฟมันสว่างขึ้น เขาเองก็เหงื่อแตกในทันที เพราะว่าภายในห้องที่เขาอยู่ มันว่างเปล่า ไม่มีข้าวของอะไรอยู่เลย เหมือนห้องเปล่าที่รอให้คนมาเช่า ตัวเขาเนี่ยสั่นไปหมด ทำอะไรไม่ถูก ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยเริ่มไม่มีสติแล้ว ทั้งอาการแปลกๆของลิฟต์ และยังห้องที่อยู่ตอนนี้ที่ดูเหมือนจะไม่ใช่ห้องของเขา เขากลับไปที่ประตู พยายามหมุนลูกบิดเพื่อจะเปิดออกไป ตอนนั้นเนี่ยเขาเหลือบไปเห็นตาแมว เขาก็คิดได้ว่าเขาจะส่องตาแมวไปดูเลขห้องฝั่งตรงข้าม เพื่อเช็คดูว่าตอนนี้ห้องที่เขาอยู่เป็นห้องของเขาจริงๆหรือเปล่า และเมื่อเขาชะเง้อตัวไปส่อง เขาถึงกับต้องผงะ เพราะว่าเลขห้องฝั่งตรงข้ามมันขึ้นต้นด้วยเลขห้า ตอนนี้เขาอยู่บนชั้นที่ห้า ซึ่งหมายความว่าห้องที่เขาอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ห้องของเขา เขาทำอะไรไม่ถูก ได้แต่งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตอนนั้นโทรศัพท์เขาก็สั่น เขาตกใจจนเผลอทำโทรศัพท์หลุดมือ เขาก้มลงไปคลำหาโทรศัพท์และหยิบมันขึ้นมา ปรากฏว่ามันเป็นเบอร์ของพี่ยาม เขารีบรับสาย พี่ พี่ช่วยผมด้วย ผมติดอยู่บนห้องชั้นห้า ผมไม่รู้ขึ้นมาได้ยังไง ผมออกไปไม่ได้ครับพี่ ช่วยขึ้นมาเปิดให้ผมหน่อย ตอนที่เขาพูดอยู่นั้น เขารู้สึกว่าเหมือนจะโดนอะไรผลัก จนเขาล้มลงไป หัวกระแทกกับพื้น เขาพยายามจะลุกและเงยหน้าขึ้นมา แต่เขากลับเห็นเงาของอะไรบางอย่างอยู่ตรงหน้าของเขา เขาดูไปดูมา มันคือเท้าของคน แต่ว่าเขาเนี่ยไม่กล้าที่จะเงยหน้าขึ้นไปมอง เขาบอกว่าเหมือนคนกำลังยืนมองเขาอยู่ สักพัก คนคนนั้นก็เดินไปที่ระเบียง แล้วก็เปิดประตูระเบียง จากนั้นก็กระโดดลงไปเลยครับ เขาที่กำลังกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อยู่ๆ มันก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ปัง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  เขาตกใจถึงขั้นสลบลงไปในทันที พอเขามาตื่นอีกที เขาก็นั่งอยู่กับพี่รปภตรงหน้าหอพักแล้วครับ พี่รปภก็ถามเขาว่าไปอยู่ในห้องนั้นได้ยังไง เขาก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง พี่รปภบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สองแล้วที่โดนแบบนี้ แล้วก็ได้เล่าต่อว่าเมื่อก่อนห้องนั้นมีนักศึกษาอยู่ แต่ก็ทำอัตวินิบากกรรมตัวเอง เรื่องนี้เพิ่งเกิดได้ไม่นานก่อนที่คุณจะย้ายมาอยู่ไม่กี่วันเอง คุณเอเนี่ยปกติเป็นคนไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ แต่พอโดนกับตัวเองแล้วก็มีแต่ต้องทำใจเชื่อ เขาขอให้พี่ยามไปส่งเขาที่ห้องหน่อย หลังจากนั้นเขากลับไปที่ห้องของตัวเอง เขาก็ส่งข้อความบอกกับรุ่นพี่ว่าไม่ได้กลับขึ้นไปแล้ว แล้วเขาก็หลับไปทั้งอย่างนั้นเลยครับ เพราะความเหนื่อยล้า พอวันต่อมา พวกรุ่นพี่ก็ถามว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น เขาก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง พวกรุ่นพี่ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ว่ารุ่นพี่ที่อยู่หอเดียวกับเขา ก็ถามกลับว่าพี่รปภชื่อบีใช่ไหม ที่มาเข้ากะตอนสองทุ่ม คุณเอก็ตอบว่าใช่ ตอนผมย้ายมาวันแรก ผมเอาพวกเอ็มร้อยกับพวกขนมไปฝากพี่เขา แล้วก็ขอเบอร์เขาไว้ เผื่อเวลามีเรื่องอะไร รุ่นพี่เขาก็ทำหน้าตกใจ แล้วก็บอกเขาไปว่ารปภบีตายแล้ว เขาตายหลังจากวันที่มึงย้ายเข้ามานั่นแหละ คุณเอได้ยินอย่างนั้น จึงได้เถียงกลับไปว่า ตายได้ยังไงพี่ วันนั้นผมยังคุยกับเขา เขายังช่วยพยุงผมขึ้นไปส่งที่ห้องอยู่เลย รุ่นพี่เขาก็เล่าต่อว่ารปภบีเขาช็อกหมดสติ ตายอยู่ที่ห้องชั้นห้า วันนั้นนะกูไปเที่ยวกลับมาตอนเที่ยงคืนกว่า กูเห็นพวกมูลนิธิเอาศพแกออกมา กูเลยไปถามเขาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าพี่รปภหัวใจวาย เพราะว่ามีอาการของโรคหัวใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แกถึงขึ้นไปที่ห้องชั้นห้า ตอนนั้นคุณเอตอบกลับรุ่นพี่เขาไปด้วยเสียงสั่นๆ ผมว่าผมรู้ว่าพี่ ตอนที่พี่บีแกช่วยผมลงมา แกบอกว่าผมเป็นคนที่สองที่โดนหลอก แสดงว่าแกคงเป็นคนแรกที่โดนผีนักศึกษาหลอกไปที่ชั้นห้า แล้วแกคงช็อกตายแน่เลยพี่ เออ กูคิดแบบนั้น พี่บีแกคงมาช่วยมึงแหละ หลังจากนั้นพวกเขาก็พากันไปทำบุญให้พี่รปภบี และเขาก็ไม่ขึ้นไปห้องของรุ่นพี่คนนี้อีกเลย จนย้ายออก คุณเออยู่หอนั้นต่ออีกประมาณหนึ่งปี จนหมดสัญญา ในระหว่างนั้นเนี่ย เขาไม่ได้ใช้ลิฟต์อีกเลยครับ แล้วก็ได้ยินมาว่ายังมีคนอื่นอีก สองถึงสาม คนโดนหลอกต่อจากเขา แต่ก็ไม่มีใครพูดถึงผีพี่ยามเลย ดูเหมือนว่าจะมีแค่เขาคนเดียว ที่ถูกพี่ยามช่วยไว้ ประมาณหนึ่งเดือน หลังจากเหตุการณ์ที่คุณเอโดนหลอก ทางหอพักก็เชิญพระและติดต่อญาติมาเชิญวิญญาณของนักศึกษาคนนั้นออกจากห้อง หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ไม่ได้ยินว่ามีคนที่โดนหลอกอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวนี้สำหรับเรื่องราวของหอพักเนี่ย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆคงเคยได้ยินได้ฟังมาหลายเรื่องจากหลายๆรายการ แต่ว่าผมก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน ว่าเราที่โดนผีหลอกไป แต่กลับโดนผีอีกตัวช่วยออกมา ซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องราวที่แปลกมากเลยครับ อาจจะเป็นความบังเอิญหรือเป็นเวรกรรมของทั้งสองคน ที่เคยช่วยเหลือกันมาก่อน สำหรับในวันนี้ ศุกร์สรรค์คืนหลอน ก็ต้องขอราตรีสวัสดิ์ครับ แล้วพบกันใหม่ในคืนวันศุกร์หน้า สวัสดีครับ